ส่งงานนะครับผมวันนี้ NPR 115 นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นหัว 130 นะครับ ก็เครื่องเป็น 115 นะครับ ก็ติดตั้งข้ออ่อนนะครับ สปริง2นิ้วครึ่งนะครับ แต่ก่อนข้ออ่อนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ อันนี้ ใช้แป๊บเก่านะครับ แก้ทรง จับตั้งทรงให้ใหม่นะครับ เพื่อที่จะวางหม้อแล้วให้มันเสมอกันนะครับ อันเก่าเขาทำมาเบี้ยวเบี้ยวแบบ ตัวนี้อยู่ต่ำลงมาอย่างนี้นะฮะข้างหลังอยู่สูงอย่างงู้นนะฮะ ก็ได้เท่านี้นะครับ ทำหูพยุงข้ออ่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เหล็กรัดจับหม้อพักหนึ่งตัวครับ เป็นหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียสูตรสำหรับรถธรรมดา4สูบนะครับ รถไม่มีเทอร์โบนะครับ คันนี้หม้ออยู่ฝั่งขวานะครับ ก็ วัดระยะได้ประมาณ1.80 เมตรนะครับ จากคอมานะครับ ซึ่ง เลยตำแหน่งมาแล้วนะครับ แป๊บข้างหลังก็เป็นแป๊บ2นิ้วนะครับ2นิ้ว2นะครับ นี่ครับเล็ก นะครับ ก็มีปลาย4นิ้วครึ่งอยู่แล้ว เดี๋ยวฟังเสียงกันครับว่าได้ประมาณไหน เต็มที่สุดๆแล้วครับ